ภาษี 5 ข้อที่ต้องรู้สำหรับร้านค้า TikTok Shop 1. ถ้ามีรายได้เกิน 60,000 บาทต่อปี ต้องยื่นภาษีบุคคลธรรมดา โดยยื่นครึ่งปีภงด94 และตอนสิ้นปีภงด90 ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะในการยื่นเนี่ยหลายคนมักจะยื่นผิดยอด ซึ่งจะใช้ยอดที่ถอนออกมา หรือยอดที่เงินโอนเข้าบัญชีนั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเงินที่ถอนตรงเนี้ยมันเกิดจากที่รายได้ลบกับค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่ทาง TikTok หักไปแล้ว เพราะฉะนั้นในการที่เราจะนำรายได้มายื่น ให้ทุกคนกดไปที่รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ จะมีการแจกแจงรายละเอียดให้เรานำยอดเฉพาะในส่วนของรายได้ ก่อนหักค่าใช้จ่ายมาทำการยื่นภาษีค่ะ ซึ่งเราสามารถส่งออกเป็นไฟล์ตรงนี้เป็น Excel ได้ด้วยนะคะ ข้อ 2 จะต้องมีการเก็บเอกสารค่าใช้จ่ายไว้ด้วย โดยเอกสารค่าใช้จ่ายของ TikTok Shop จะมาที่ศูนย์ใบแจ้งหนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถดาวน์โหลดเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าขนส่ง ค่าธรรมเนียม TikTok ก็สามารถโหลดตรงนี้ประกอบในการยื่นภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะ ข้อ 3 ถ้ารายได้เกิน 1.8 ล้าน ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน 30 วัน เมื่อรายได้ถึงเกณฑ์นะคะ หลังจากนั้นเราต้องมีการออกใบกำกับภาษีทุกครั้งนำส่งภพ30 ทำรายงานภาษีซื้อภาษีขายและรายงานตามที่กรมสรรพากรกำหนดค่ะ ข้อที่ 4 ธุรกิจไม่เคยทำบัญชีเลยทำให้ไม่รู้กำไรขาดทุน แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ามีค่าขนส่งหรือค่าใช้จ่ายที่เกินที่ทาง TikTok เรียกเก็บเราหรือเปล่า ตรงนี้ค่ะสำคัญมากๆ เราต้องทำบัญชีด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ไม่เคยตรวจสอบยอดเงินว่าครบไหม ซึ่งในการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยให้เราดึงรายงานคำสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นรายงานที่เรามีการขายสินค้าทั้งเทียบกับการทำรายการรับเงิน เพื่อตรวจสอบยอดว่าสินค้าที่เราขายตรงกับเงินที่ได้รับหรือไม่
และนี่คือเรื่องบัญชีภาษีที่ร้านค้าจะต้องรู้ ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ